คือมันอาจจะดูน่ากลัวแต่มันไปได้จริงๆ แต่เราไปทางนี้ดีกว่า เนี่ยเหมือนสวนสยามเลยอ่ะ ดูดิ เราก็เดินไปเรื่อยๆ มันสนุกสนุกจริงๆอ่ะดูมันดูน่าสนุกมาก เนี่ย เป็นทางน้ำแล้วก็ลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ดูทางลงสิ เห็นไหม ดูร่มรื่น ปึ๊บ โอ้โห เนี่ยเห็นป่ะมันเป็นทางน้ำไหลเลยอ่ะ ใช่จำได้ว่าสมัยก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะ สมัยก่อนมันจะเป็นทาง น้ำลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นแบบ ไม่ใช่เส้นทางน้ำแบบเนี้ย สมัยก่อนมันจะเป็นน้ำตกใหญ่ๆเลยอ่ะ ดูร่มรื่นไหม มันสนุกมากจริงถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเชียงใหม่อยากให้แวะมาจริงๆอ่ะ เนี่ยดูดิ